สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Smile Infocus ผมสมโภชน์ขุนวังจากจับกังข่าว วันนี้เราจะนำข่าวที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลกนะครับ มาฝากกันเช่นเคย ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกกันครับ
กองทัพนาคนับสิบตัว ยกพลบุกกองบังคับการตำรวจน้ำ จากเพจ Facebook กองบังคับการตำรวจน้ำที่ได้โพสต์คลิปพร้อมข้อความนะครับว่าขอเป็น safe zone ให้น้องนาคพักผ่อน ทั้งนี้นะครับจากในคลิปดังกล่าวนะครับจะเห็นได้ว่าฝูงนาคกว่าสิบตัวกำลังขึ้นไปยังท่าเรือของกองบังคับการตำรวจน้ำตำบลบางด้วนอำเภอเมืองที่จังหวัดสมุทรปราการ และเมื่อคลิปได้ถูกโพสต์ออกไปชาวเน็ตก็ต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันนะครับแล้วก็แชร์ออกไปเป็นจำนวนมาก พร้อมถามหาสถานที่ตั้งนะครับของกองบังคับการตำรวจน้ำ เพราะว่าแต่ละคนนะครับอยากมาเยี่ยมน้องๆนาคเหล่านี้นะครับโอ้โหดังกันแล้วครับน้องนาค ห้า มกราคมวันนกแห่งชาติ National Bird Day จากเพจ Facebook ประชาสัมพันธ์กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้โพสต์ข้อความโดยระบุว่าวันที่ ห้า มกราคมของทุกปีนั้นคือวันนกแห่งชาติซึ่งเป็นวันที่จัดตั้งขึ้นเพื่อให้ทุกคนตระหนักถึงการอนุรักษ์นกโดยชาวอมอนโซแบทคุกผอ.โรงเรียนในเมืองออยซิตี้รัฐเพนซิลเวเนียเนื่องจากนกเป็นสัตว์ที่ได้รับผลกระทบจากการกระทำของมนุษย์ จนมีจำนวนประชากรลดลง ทั้งการล่านกและการบุกรุกพื้นที่ป่าไม้เป็นเหตุให้นกขาดที่อยู่อาศัยซึ่งในประเทศไทยถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีประชากรนกหลากหลายมากเมื่อเทียบกับขนาดของพื้นที่โดยพบนกได้มากถึง หนึ่งพันสิบเอ็ด ชนิดพบซากวัวติดบนยอดต้นยาง หลังจบน้ำท่วมหนัก จากผู้ใช้ Facebook ที่มีบัญชีชื่อว่าปดอยียาจกฟาร์มซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ที่เข้าช่วยเหลือประชาชนเร่งสำรวจซากสัตว์ที่ได้รับผลกระทบน้ำท่วมครั้งใหญ่ในภาคใต้ช่วงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา พร้อมระบุข้อความนะครับว่าสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น นี่คือซากสัตว์ที่หายไปกับน้ำหมู่ที่หนึ่งตำบลอาซ่องอำเภอรามันจังหวัดยะลาโดยจากในคลิปนะครับจะเห็นได้ว่ามีซากวัวที่ถูกน้ำซัดขึ้นไปติดอยู่บนต้นยางพารา และจากคลิปดังกล่าวนะครับต่างก็ทำให้ชาวเน็ตหลายคนต้องสงสัย ว่าวัวตัวใหญ่ขนาดนี้ขึ้นไปติดบนยอดต้นยางได้อย่างไร และถ้าหากน้ำท่วม น้ำจะท่วมสูงขนาดไหน พัสดุเดินทางไปทั่วทุกภาคกว่า สองพัน กิโลเมตร ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ที่มีบัญชีชื่อว่า อนันต์ สุขุมพานุเมธ ได้ออกมาโพสต์ข้อความเล่าถึงประสบการณ์การสั่งของออนไลน์ ที่ต้นทางและปลายทางอยู่ไม่ไกลกันมากนัก แต่บริษัทขนส่งเจ้าหนึ่งกลับเล่นใหญ่ ส่งของไปทั่วทุกภาคในประเทศไทย ใช้เวลา สิบเจ็ด วัน จนสุดท้ายต้องตีกลับไปยังที่ต้นทาง รวมระยะทางการเดินทางของสินค้าชิ้นนี้นะครับ กว่า สองพัน กิโลเมตร โดยผู้โพสต์ได้อัปเดตจุดต่างๆ ที่พัสดุชิ้นนี้เดินทางไป ก่อนที่จะระบุข้อความตอนท้ายนะครับว่า คนส่งของที่ท่าบ่อได้โทรมาเมื่อวาน พร้อมบอกว่าพี่ตีกลับต้นทางเถอะค่ะ สภาพน้องไม่ไหวแล้ว สิบเจ็ด วันไปเที่ยวมาครบทุกภาค ใกล้แค่ไหนคือไกล จริงๆ ยี่สิบ กิโลถึงแล้วจ้า พี่ล่อไป สองพัน กิโล แถมไม่ถึงอีก แร้งดำหิมาลัย นกอพยพสุดหายาก บินตกที่จังหวัดกำแพงเพชร จากเพจ เฟซบุ๊ก สำนักงานบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบสอง นครสวรรค์ ที่ได้โพสต์ภาพการเจอแร้งดำนะครับหิมาลัย พร้อมระบุข้อความว่าแร้งดำหิมาลัยนั้นเป็นนกอีแร้งที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในทวีปเอเชีย ซึ่งส่วนมากจะกระจายพันธุ์ในทวีปยุโรป เอเชียกลาง จีน และอินเดีย ซึ่งไม่ใช่นกประจำถิ่นของไทย แต่มีการอพยพเข้ามาในช่วงฤดูหนาว หนึ่งถึงสอง ตัวเท่านั้น โดยเจ้าแร้งดำหิมาลัยตัวนี้นะครับ ได้ถูกพบที่จังหวัดกำแพงเพชร โดยมันนะครับมีอาการอ่อนแรง และก็กางปีกบินไม่ได้ ทางด้านสัตวแพทย์ประจำสำนักงานบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบสอง นครสวรรค์ จึงได้ทำการรักษาเบื้องต้นไปก่อน และจะส่งต่อไปพักฟื้นร่างกายให้สมบูรณ์ ที่หน่วยฟื้นฟูนกล่าเหยื่อต่อไป วัยรุ่นสหรัฐสร้างประวัติศาสตร์ เล่นเตอร์ติสจนจบเกม สำนักข่าว เอ เอฟ พี นะครับได้รายงานจากนครลอสแองเจลิสที่สหรัฐอเมริกา เมื่อวันที่ สี่ มกราคมที่ผ่านมานะครับ เด็กชายวิลลิส กิฟสัน อายุ สิบสาม ปี หรือเกมเมอร์ที่รู้จักกันในชื่อ บลูสคูติ ได้กลายเป็นมนุษยชาติคนแรกเลยนะครับ ที่สามารถเล่นเกมเตอร์ติสเวอร์ชัน Nintendo นะครับ ไปถึงระดับ Kill Screen หรือปรากฏการณ์ที่ทำให้เกมค้างได้นั่นเองนะครับ โดยผู้เล่นคนอื่นที่ติดตามความคืบหน้าของน้องกิฟสันทาง YouTube ต่างก็ร่วมแสดงความยินดีกับน้องนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับมีเพียงแค่ เอ ไอ เท่านั้นนะครับ ที่สามารถไปถึงได้ ทั้งนี้นะครับด้าน ซี อี โอ ของ Tetris นะครับ ต่างก็ร่วมแสดงความยินดีกับน้องกิฟสัน พร้อมกับกล่าวกับน้องนะครับว่ามันเป็นสิ่งสำคัญที่คู่ควรก่อนวันครบรอบ สี่สิบ ปีของเกมในปีนี้ ผู้นำเกาหลีเหนือสั่งเพิ่มการผลิตฐานยิงจรวดสำนักข่าวกลางเกาหลีนะครับได้เปิดเผยว่านายคิมจองอึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือได้กำชับให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเพิ่มการผลิตอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับฐานยิงขีปนาวุธเพื่อส่งเสริมการป้องปรามด้านนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือ หลังสภาความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐได้เปิดเผยรายงานนะครับว่าเกาหลีเหนือมอบความสนับสนุนด้านขีปนาวุธให้แก่รัสเซีย เพื่อให้รัฐบาลมอสโกนำไปใช้ในสงครามยูเครน อย่างไรก็ตามนะครับด้านรัฐบาลเปียงยางได้ยืนกรานนะครับมาตลอดว่าไม่เคยสนับสนุนด้านอาวุธให้แก่รัสเซีย โดยนายคิมจองอึนได้กล่าวต่อที่ประชุมทหารสูงสุดว่าให้กองทัพมีความพร้อมระดับสูงสุดที่จะทำลายล้างศัตรูหากอีกฝ่ายกระตุ้นความรุนแรงก่อน ด้วยการเลือกที่จะเผชิญหน้าทางทหาร
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand กลับมาพบกันใหม่กับรายการ Smile Infocus วันนี้ผมสมโภชน์ขุนวังและทีมงานจับกังข่าวขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ
เอฟ เอ็ม ร้อยห้า Smile Thailand